ตัวเหี้ยเปล่าวะ นี่ชะโดครับผม อ๋อ ออกมากัดเลยไอ้ป๊อกนะครับ นี่ไง นี่เลยนะครับผม ของสุขสวัสดิ์นะครับเอ้ยของชาวจีนนะครับผม ชะโดประมาณ3 บวกนะครับตัวนี้ก็ เอาเรื่องเลยนะครับ3 โลกว่าๆได้นะครับตัวนี้ ตีกัดแบบงงๆนะครับ ผมคิดว่าเป็นตัวเหี้ยกัดนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้ก็มา ตกชะโดนะครับคลองสุขสวัสดิ์นะครับผมหลังสอนอนะครับที่เขาเรียกกันนะครับผม เหยื่อที่ใช้นะครับวันนี้ก็เป็นเหยื่อ สคิปปิ้งนะครับ ผมไม่บอกค่ายนะครับ เป็นสีเลมอนนะครับ 3.5 นิ้วนะครับ14 ก็15 กรัมนะครับผม กับรอกแคทเอ็กนะครับสาย PE 2.5 มีอยู่3ซุ้มนะครับ1 2ซุ้มนู้นนะครับ3ซุ้มที่3วันนั้นเขามาเขาได้ไป2ตัวนะครับซุ้มนี้ ใช้3 โลกว่าๆนะครับ มาครับมาลองดูไม้แรกกันเลยครับ น้ำขึ้นกำลังดีเลยนะครับ เรียบร้อยครับติดต่อ น่าจะมีตัวเข้าใหม่นะครับ
ตอนนั้นคนที่วิวัฒน์คันเบ็ดหักกันมา
มาครับ
ทีนี้บอกไม่ได้นั่งรถแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนกัน บอกวนไปจอดทิ้งอยู่โน่นน่ะ
อ๋อแล้วก็เดินมา
หน้าสุเหร่าอ่ะแล้วตัวเองมาล่ออยู่นี้
ครับ
แล้วกลับก็ไม่ได้ฝนก็ตก
อ๋อเข้ามาช่วงเย็นใช่ไหมช่วงบ่ายๆอ๋อช่วงนี้ฝนตก
บายๆแหละ แล้วรถไปจอดนู่น
ครับ
ที่สุเหร่านู่นแล้วตัวเองมาล่ออยู่นี่บอกหาเดี๋ยวรถก็หายหรอก ถ้าแบบนี้ก็ยังพอแล้วนี่หน่อย
ใช่ครับ
บอกจอดตรงนี้แล้วก็เดินล่อเอาสิ แม่นุไปจอดนู่น
โอ้โห
แล้วก็มาล่อตรงนี้
ไกลนะครับเนาะเดินมา
บอกก็จอดแบบเนี้ยแล้วก็ล่อพอเราล่อเสร็จแล้วเราก็ขี่ไปจอดต่อ
ใช่ครับ
โอ้นี่ก็จอดทิ้งเดินมาจากสุเหร่าเดินมาเนี่ยมาล่อตรงเนี้ย คนที่สุเหร่านี่พระรามสาม
เงียบกริบ อาการไม่ออกเลยนะครับ เมื่อวานฝนตกหนักนะครับเผื่อมีตัวเข้าใหม่นะครับ ไม่มีอาการนะใช่ไหม ลองดูซุ้มใหญ่ดู สัก20 ไม้นะครับถ้าไม่มีอาการแล้วก็ เปลี่ยนไม้นะครับผม ตัวอะไรวะ เข้าเสาครับผม ตัวเหี้ยเปล่าวะ นี่ชะโดครับผม โอ้โห เอ้าผมคิดว่าอะไร โอ้โหโดนจนได้นะครับ โอ้ใหญ่นะครับตัวนี้ประมาณ เกือบ3ไซส์3ได้เลยนะครับเนี่ย เข้ากลางขมับนะครับ เบ็ดจีนนะครับตัวละ1 บาท โอ้แรงเยอะเลย กัดงงนะครับผมคิดว่าตัวอะไรกัดคิดว่าเป็นตัวเหี้ยนะครับ ว่าไงครับคลอง ประชาอุทิศ72นะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นหน่อยนะ ว่าแล้วผมเห็นมันไล่กินลูกปลาครับ จังหวะเอาขึ้นมันอ่ะ หวานเจี๊ยบ3ได้ครับตัวนี้3ประมาณ3หวานเจี๊ยบเลยครับตัวนี้ ใส่3บวกนะครับ ดูกล้องเย็นหรือเปล่าครับ อ้วนมากครับปลาตัวนี้โอ้โหสุดยอด เช้าวันจันทร์นะครับ คลองประชาอุทิศ72นะครับผม นี่เลยครับหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวเราดูคลิปเต็มนะครับผมกัดงงๆนะครับ โอเคครับผม หมายใต้บ้านนะครับ รูนี้ มาดูใต้บ้านนะครับ ไม่มีอาการ อ๋อ อ๋อ ออกมากัดเลยไอ้ป๊อกนะครับ นี่ไง มัวแต่เผลออยู่ มัวแต่เผลออยู่ ไอ้ป๊อก มัวแต่หันมองรถนะครับ ออกมากัดทุ่มวัดเลยนะครับ จะหลุดป่ะ ใจเย็นนะหนู ไซโล หลุดพอดีนะครับ โดนอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นชะโดนะครับ ประมาณ2 โล 2 ขีดนะครับ ไอ้ป๊อกนะครับผม โลหน่อยๆนะครับตัวนี้ สวยๆเลยครับ
เยอะจริงๆเลย
ใต้บ้าน แต้มที่สองนะครับคลองประชาอุทิศนะครับผม หวานเจี๊ยบ พอได้เหม็นข้าวนะครับวันนี้ มาดูตรงนี้กันครับผม หมายแรกครับ ใช้เป็นสีส้มนะครับ สีส้มออเรนจ์นะครับ เป็นคลองมาจากประชาอุทิศ72นะครับ วิ่งยาวๆมาเลย
ติดตัวน้ำเนี่ย
ครับ ลอกก็จะพังนะครับผม
โอเคนะครับผมวันนี้เราก็ตกกันแค่นี้พอได้เวลากลับแล้วนะครับนี้ก็ได้2แต้มนะครับนะหมายที่ผมมาก็เป็นหมายคลองสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศนะครับผมมาช่วงน้ำขึ้นช่วงเช้านะครับก็ได้แวะไปหลายหมายนะครับเจอนาที่ตกปลาก็มีนะครับนี้ก็ได้2แต้มนะครับ
วัน วัน
เป็นไซส์3แล้วก็ไซส์โลกว่านะครับผมคันเบ็ดวันนี้ก็คันหมานของผมแล้วนะครับ
ชุด
กับลอกแคทเอกนะครับผมไว้เจอกัน EP หน้านะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมคลิป กากๆนะครับ